บุญกฐิน ผ้าป่า สามร้อย วัด สี่จังหวัดชายแดนใต้ ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐิน และผ้าป่าประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้กับวัดใน สี่ จังหวัดชายแดนใต้ประกอบด้วย ปัตตานี ยะลา นราธิวาส และสงขลาในบางอำเภอ ซึ่งอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยที่ตกค้างกฐิน ไม่มีเจ้าภาพกฐิน หรือบางวัดก็ทอดเป็นผ้าป่า ให้กับวัดทั้งหมดจำนวน สามร้อยสิบสอง วัด ทั้งฝ่ายธรรมยุตและมหานิกาย เพื่อเป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ทนุบำรุงวัดวาอาราม และให้กำลังใจพระสงฆ์ที่อยู่ในพื้นที่ สี่ จังหวัดชายแดนใต้ โดยโครงการนี้เป็นความร่วมมือระหว่างกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม และคณะพระธรรมทูตสายประเทศอินเดียเนปาล ร่วมกับคณะสงฆ์หนใต้ พระสงฆ์ที่อยู่ในพื้นที่ สี่ จังหวัดชายแดนใต้ ต้องใช้กำลังใจสูงเป็นพิเศษ เพราะอาหารการกินก็ไม่ได้บริบูรณ์ การออกบิณฑบาตก็ไม่ได้สะดวกสบายนัก การซ่อมแซมวัดวาอารามต่างๆ ก็ไม่ได้มีจตุปัจจัยมากนัก แล้วหลายปีต่อเนื่องมาแล้วที่หลายวัดก็ไม่ได้มีเจ้าภาพกฐิน แต่สาเหตุที่พระสงฆ์ท่านยังคงอยู่ในพื้นที่ แม้จะมีความยากลำบากขนาดไหนก็ตาม เพราะท่านเกิดที่นั่น แล้วหลายท่านก็เลือกจะตายที่นั่น เพื่อรักษาพระพุทธศาสนาในพื้นที่ไม่ให้สูญสิ้นไป โดยจัดงานทอดกฐินและผ้าป่า สี่ จังหวัดชายแดนใต้ปีนี้จัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีในช่วงเช้า ที่หอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา จังหวัดสงขลา จึงขอเชิญชวนทุกท่านที่สะดวกร่วมเดินทางมาเป็นกำลังใจมาทอดถวายกฐินและผ้าป่าในวันเวลาและสถานที่ดังกล่าวด้วยกัน